สวัสดีครับ นี่เป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ก็จะเป็นขณะที่หลัวเฟิงกำลังเดินทาง หลังจบภารกิจที่ สอง นะครับ บาบาทะก็รีบเปิดดูอีเมลว่าภารกิจที่ สาม ของหลัวเฟิงคืออะไร จากนั้นบาบาทะก็อธิบายว่า ถึงแม้ราชาปีศาจโลหิตจะไม่ได้ทำเรื่องอะไรที่เกินขอบเขต แต่ก่อนหน้านี้ทางบริษัทก็ได้ตรวจพบว่ามีลูกน้องของเขาถึง ยี่สิบเอ็ด คนที่ได้กระทำความผิดอย่างมหันต์และตอนนี้ก็ได้สั่งให้ราชาปีศาจโลหิต จับกุมตัวเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และแล้วหลัวเฟิงก็ได้รู้ทันทีว่าภารกิจครั้งนี้ของเขาคือการเดินทางไปที่ดาวปีศาจโลหิต เพื่อพิพากษาไม่ว่าจะเป็นการจำคุกหรือประหารชีวิตทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาในขณะที่หลัวเฟิงเดินทางไปที่ดาวปีศาจโลหิต จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมา และเขาก็ได้รายงานตัวกลับหลัวเฟิงว่าข้าน้อยเฟยเคอร์ ซึ่งได้รับมอบหมายจากบริษัทให้มาเป็นผู้ช่วยฝ่าบาทหลัวเฟิง ในการทำภารกิจในครั้งนี้ ท่านคงจะทราบเนื้อหาของภารกิจแล้วสินะ หลัวเฟิงจึงตอบกลับไป แน่นอนคำสั่งของบริษัท ยังไงราชาปีศาจโลหิตก็คงไม่กล้าขัดขืน แต่ข้าเกรงว่าการไปในครั้งนี้ของข้าคงจะทำให้ราชาปีศาจโลหิตขุ่นเคืองข้าไม่น้อยเลย เฟยเคอร์ก็ได้พูดขึ้นว่า ท่านวางใจเถอะ ต่อให้เขามีความกล้าเป็นสิบเท่า ยังไงราชาปีศาจโลหิตก็จะไม่กล้าแตะต้องเพียงปลายเล็บของท่านอย่างแน่นอนฝ่าบาทหลัวเฟิง หลัวเฟิงจึงพูดขึ้นว่า เขาอาจจะไม่กล้าแตะต้องข้าในตอนนี้ แต่ในอนาคตล่ะ ใครจะไปรู้ เฟยเคอร์จึงบอกกับหลัวเฟิงอีกครั้งว่า เรื่องของอนาคตนั้นมันก็ขึ้นกับการตัดสินของท่านในครั้งนี้ ถ้าหากท่านตัดสินเบาหน่อย ราชาปีศาจโลหิตย่อมจะจดจำบุญคุณของท่าน พอได้ยินดังนั้น หลัวเฟิงก็พอจะเดาได้นะครับ ว่าเฟยเคอร์คนนี้ดูแล้วก็คงไม่ใช่คนที่จะมาจริงใจ หรือหวังดีต่อเขาสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เพียงไม่นาน หลัวเฟิงก็ได้เดินทางมาถึงฐานทัพของราชาปีศาจโลหิตนะครับ ซึ่งปรากฏว่าราชาปีศาจโลหิตมาต้อนรับหลัวเฟิงด้วยตัวเองเลย หลัวเฟิงที่สังเกตเห็นจึงคิดในใจ ตอนนี้เพราะเขาเห็นแก่ฐานะของข้า เขาจึงได้เก็บงำกลิ่นอายของตนเองไว้อย่างเห็นได้ชัด แต่ทว่ากลิ่นอายของความน่าเกรงขาม และกลิ่นอายคาวเลือดนั้นยังคงปะทุอยู่ภายในอย่างรุนแรงทำให้ผู้คนไม่อาจมองข้ามเขาได้ จากนั้นเฟยเคอร์จึงได้กล่าวว่า คารวะท่านราชาปีศาจโลหิต ท่านผู้นี้คือฝ่าบาทหลัวเฟิง ผู้พิพากษาหลักของบริษัทส่งมานั่นเองนะครับ ราชาปีศาจโลหิตจึงกล่าวว่า เจ้าคือหลัวเฟิงอย่างนั้นหรือ ข้าได้ยินว่าเมื่อไม่นานมานี้ เจ้ายังทำลายการทดสอบปีศาจโลหิตของข้าไปครั้งหนึ่งด้วย หลัวเฟิงก็ตอบทันที ใช่ หวังว่าท่านจะเข้าใจที่ข้าทำไป ทั้งหมดก็เป็นเพราะคำสั่งจากบริษัท ราชาปีศาจโลหิตจึงพูดต่อว่า แน่นอนว่าข้าเข้าใจ แต่หลายสิ่งหลายอย่างเจ้าก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองนี่ ถึงแม้ว่าเป็นคำสั่งจากบริษัท เฟยเคอร์ก็แทรกขึ้นมาทันที แน่นอนอยู่แล้ว ความเป็นความตายของลูกน้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนของท่าน ล้วนแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฝ่าบาทหลัวเฟิงในชั่วพริบตา หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้นก็หนักใจเข้าไปอีก ได้แต่ครุ่นคิดในใจ เจ้าเฒ่าคนนี้เหมือนตั้งใจผลักข้าเข้าไปในกองไฟ และตั้งใจทำให้ข้าลำบากใจชัดๆเลย จากนั้นราชาปีศาจโลหิตก็เชิญพวกของหลัวเฟิงเข้าไปในงานเลี้ยงต้อนรับของเขานะครับ และก็ดูเหมือนว่างานเลี้ยงต้อนรับครั้งนี้จะใหญ่โตไม่น้อยเลย ถึงตอนนี้เฟยเคอร์ก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น กินต่ออย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการกระทำของเขาก็ทำให้หลัวเฟิงเครียดหนักเข้าไปอีก เพราะถ้าเขายังกินอาหารในโต๊ะนี้อีกต่อไป ก็เหมือนเป็นการรับสินบนจากราชาปีศาจโลหิตเลยนะครับ และเกรงว่าการตัดสินของเขาก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่ ดังนั้นหลัวเฟิงจึงไม่แตะต้องอาหารแม้แต่น้อย และรีบถามถึงนักโทษทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนั้นทันทีเลยนะครับ ราชาปีศาจโลหิตเห็นดังนั้น เขาก็แปลกใจอยู่ไม่น้อยนะครับ เขาก็กล่าวไปว่า เอาละข้าก็จะไม่ฝืนใจท่าน และสั่งให้ลูกน้องของเขานำตัวทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนั้นเข้ามาทันทีเลยนะครับ หลัวเฟิงก็สังเกตนักโทษ สอง คนที่อยู่ด้านหน้านะครับสองคนนี้ดูจากการแผ่กลิ่นอายแห่งกฎเกณฑ์ และยังถูกกำกับด้วยอักขระพิเศษ พวกเขาน่าจะเป็นระดับอมตะ จากนั้นราชาปีศาจโลหิตก็พูดกับนักโทษสองคนนั้นว่า พวกเจ้าทั้งสองติดตามข้ามานับหมื่นยุค ข้าก็อยากละเว้นโทษให้พวกเจ้าสักครั้ง เพียงแต่วันนี้ผู้ตัดสินชะตากรรมของพวกเจ้าไม่ใช่ข้า แต่เป็นท่านผู้ตรวจการจากบริษัทท่านนี้ และเชื่อว่าเขาจะทำการตัดสินที่ยุติธรรมแก่พวกเจ้า ตี้หลุนที่สังเกตการอยู่ก็ส่งกระแสจิตบอกหลัวเฟิงทันทีนะครับว่า การบอกใบ้ของราชาปีศาจโลหิตนั้น เหมือนจะเป็นการบอกไกลๆว่าอยากให้ปล่อยสองคนนี้ไป และอีก สิบเก้า คนสามารถลงมือสังหารเพื่อส่งรายงานต่อบริษัทได้นั่นเองนะครับ จากนั้นหลัวเฟิงไม่รอช้าทำการตัดสินโทษสั่งประหารนักโทษคนที่หนึ่งทันทีเลยนะครับ หลัวเฟิงก็ทำการตัดสินและสั่งประหารไปเรื่อยๆ แล้วแล้วตอนนี้ก็ผ่านไป สิบเก้า คนแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตัดสินโทษของระดับอมตะสองคนสุดท้ายนะครับ และก็ดูเหมือนว่าราชาปีศาจโลหิตจะพยายามเก็บอาการโกรธเกรี้ยวของเขาเอาไว้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เขาจึงกล่าวกลับหลัวเฟิงไปว่า อย่างไรก็ตามระดับอมตะแต่ละคนกว่าจะกำเนิดขึ้นมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของมวลมนุษย์ เขาหัวเราะเบาๆ และพูดต่อไปอีกว่า เชิญท่านต่อเลยหลัวเฟิง เฟยเคอร์ที่อยู่ใกล้ๆก็คิดในใจนะครับว่าเรื่องนี้ช่างน่าสนใจจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ราชาปีศาจโลหิตเฝ้ามองดูหลัวเฟิง สั่งประหารลูกน้องของเขาทั้ง สิบเก้า คนอย่างเงียบๆ แต่ถ้าหากหลัวเฟิงยังจะสังหารนักโทษอมตะสองคนที่เหลือ ก็เท่ากับว่าหลัวเฟิงไม่ไว้หน้าราชาปีศาจโลหิตอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ จากนั้นหลัวเฟิงก็อ่านคำพิพากษาต่อเลยนะครับ อีสัว เจ้ามีความสุขกับการสังหารหมู่ ทำร้ายเด็กสาวนับหมื่นล้านคน ไม่เคยเห็นพวกเธอเป็นคนเลยแม้แต่น้อย ข้าตัดสินให้เจ้าประหารชีวิต อีสัวมันก็ไม่ยอมนะครับท่านผู้ชม เจ้ามีสิทธิ์อะไรจะมาฆ่าข้า และกระโดดใส่หลัวเฟิงทันที ราชาปีศาจโลหิตเห็นดังนั้น เขาใช้เพียงฝ่ามือเดียวของเขาจัดการอีสัวแหลกเป็นผุยผงทันทีเลยนะครับ และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาโกรธเกรี้ยวมากๆ พร้อมกล่าวว่าบังอาจโอหัง ตายไปต้องไม่น่าเสียดาย หลัวเฟิงข้าเชื่อในตัวเจ้าว่าเจ้ามีความยุติธรรมอย่างยิ่ง หลัวเฟิงคิดในใจ ดูเหมือนว่าตอนนี้ราชาปีศาจโลหิตกำลังจะบีบให้เขายอมจำนน แต่หลัวเฟิงก็ไม่ลังเลแม้แต่น้อยเลยนะครับ พูดต่อทันทีว่าภูลาเต๋อประหารชีวิต เฟยเคอร์จึงใช้ดาบของเขาจัดการภูลาเต๋อแหลกสลายทันทีเลยนะครับ ราชาปีศาจโลหิตที่เก็บอาการไม่อยู่ จึงพูดขึ้นว่าหลัวเฟิง การตัดสินของเจ้ายุติธรรมจริง ๆ ยุติธรรมมาก เมื่อเรื่องนี้จบลงข้าไม่ขอต้อนรับต่อนะ เชิญกลับ ขณะที่หลัวเฟิงเดินทางกลับ เขาก็ได้รับอีเมลประเมินผลงานการทำภารกิจของเขาในครั้งนี้จากบริษัทจักรวาลเสมือนจริงนั่นเองนะครับ และก็ปรากฏว่าหลัวเฟิงได้คะแนนเต็มเลยนะครับ บาบาถะก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทางบริษัทใช้กฎเกณฑ์อะไรเป็นการวัด ทั้งที่หลัวเฟิงสั่งประหารคนไปตั้งมากมาย แต่ทางบริษัทไม่ได้หักคะแนนเขาแม้แต่น้อย เพียงไม่นานหลัวเฟิงก็ได้รับอีเมลเพื่อทำภารกิจครั้งใหม่นะครับ ซึ่งในอีเมลได้อธิบายว่านับตั้งแต่หลัวเฟิงรุ่งเรืองขึ้นมา จนมีสถานะเป็นผู้ตรวจการ สมาชิกในตระกูลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในขณะนี้ก็ตรวจพบว่ามีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด คนของตระกูลหลัวที่เป็นอาชญากร หลัวเฟิงจะต้องกลับไปที่โลก เพื่อลงโทษทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนี้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการจำคุก หนึ่งร้อย ปี จำคุกหมื่นปี จำคุกล้านปี หลัวเฟิงที่ได้ไล่ดูรายชื่อไปเรื่อยๆ พอถึงรายชื่อที่ ยี่สิบเอ็ด เขาก็ตกใจมากที่ปรากฏเป็นชื่อพ่อของเขานั่นเองนะครับท่านผู้ชม เขาก็ระเบิดอารมณ์ออกมาทันที และก็ยอมรับว่าใน ยี่สิบเอ็ด คนนี้มีบางคนสมควรตายจริง ๆ แต่พ่อของเขาวันๆเอาแต่เล่นเกมเสมือนจริง ทำไมบริษัทจึงกล่าวหาว่าพ่อของเขามีความผิด บาบาถะก็บอกกับหลัวเฟิงว่า บริษัทคิดว่าพ่อของหลัวเฟิงกำลังจะก่อตั้งสหภาพ และได้ทำการฆ่าคนตามอำเภอใจ ซึ่งข้อหานี้ก็เป็นข้อหาที่ร้ายแรงมาก ถึงจะไม่โดนโทษประหาร ก็ต้องถูกจำคุกเป็นหมื่นๆปีนั่นเองนะครับ จากนั้นหลัวเฟิงก็ออกคำสั่งจับกุมและพิพากษาผู้กระทำผิดทั้ง ยี่สิบ คนที่อยู่บนโลกตอนนี้ทันทีเลยนะครับ และต่อมาหลัวเฟิงก็ได้เข้ามาหาพ่อของเขาในเกมเสมือนจริง ซึ่งพ่อของเขาก็แปลกใจไม่น้อยนะครับ ว่าทำไมหลัวเฟิงถึงมีเวลามาหาเขาที่นี่ได้ และทั้งสองก็มานั่งคุยกันตามภาษาพ่อลูกอย่างอบอุ่น ซึ่งหลัวเฟิงก็ไม่ได้บอกหรือพูดถึงข้อกล่าวหาของบริษัท ให้พ่อเขาฟังแม้แต่น้อยเลยนะครับ และแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง และจบแบบไหน โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ